สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกัน ซึ่งเราก็จะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ทางช่อง film20 ของเราที่นี่ครับดังนั้นใครที่อยากจะทราบว่าในช่วงนี้มีภาพยนตร์เรื่องไหนกำลังเข้าฉายอยู่ และแต่ละเรื่องกระแสการตอบรับเป็นยังไงทำรายได้กันไปเท่าไหร่แล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film20 ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพานุพงศ์ครับ โดเนทมาสนับสนุนรายการ 30 บาท คุณสิทธิ์ 200 บาท คุณธนวัฒน์ 25 บาท คุณเกษมสาร 48 บาท คุณเกียรติชัย 50 บาท คุณธีรยุทธ์ 20 บาท คุณตรี 35 บาท คุณธนงศักดิ์ 120 บาท คุณชาตรี 100 บาท คุณเกรียงศักดิ์ 199 บาท คุณเทียนชัย 50 บาท คุณพัชรพล 20 บาท คุณพนม 100 บาท คุณสุกิต 199 บาท คุณวัชรเดช 100 บาท และคุณอัชรา 30 บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 15 กันยายน 2025 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ในบ้านเราครับกับภาพยนตร์เรื่อง The Shadow's Edge แผนระห่ำใหญ่ฟัดเดือดภาพยนตร์แนวแอคชั่นดราม่าจากประเทศจีน ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของแจ็คกี้ชานกับเรื่องราวของภารกิจจับกลุ่มคนร้ายของอดีตตำรวจผู้เชี่ยวชาญด้านการแกะรอย เรื่องนี้เพิ่งเข้าฉายในบ้านเราสัปดาห์นี้นะครับแต่ที่จีนฉายมาตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมเลยครับปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้าง และก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 27.4 ล้านเหรียญ อีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งเข้าฉายใหม่ในสัปดาห์นี้ครับกับ The Long Walk เดินมรณะภาพยนตร์แนว thriller จากค่ายไลออนเกตกับเรื่องราวของการแข่งขันเดินมาราธอนที่ใครแพ้ต้องตาย โดย The Long Walk เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 12 กันยายน ใช้ทุนสร้างไป 20 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 11.5 ล้านเหรียญ เรื่องนี้รายได้อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเส้นทางที่จะคุ้มทุนได้อยู่ครับ อีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งเข้าฉายในบ้านเราครับกับ The Toxic Avenger ฮีโร่พันธุ์ toxic ภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้จากค่าย Legendary กับเรื่องราวของชายแคระที่กลายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่หน้าตาประหลาด แถมมาพร้อมกับความโหดแบบขั้นสุด โดย The Toxic Avenger เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 3.2 ล้านเหรียญ ส่วนเรื่องนี้ก็เพิ่งเข้าฉายบ้านเราสัปดาห์นี้เช่นกันครับกับ The Roses กุหลาบ ภาพยนตร์แนวดราม่า comedy จากค่าย Searchlight Pictures กับเรื่องราวของความทะเยอทะยานและการอยากเอาชนะที่กำลังจะกลายเป็นมรสุมทำลายชีวิตครอบครัว โดย The Roses เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้าง และก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 40.9 ล้านเหรียญ Cat 4K ศูนย์รวมสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์ม ดูคลิปลื่นไหลไม่มีสะดุด ความบันเทิงที่เลือกได้ในแบบของคุณ การันตีเชื่อถือได้ 100%อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา Cat 4K กันนะครับ ส่วนเรื่องนี้กำลังจะเข้าฉายในบ้านเราวันพฤหัสที่ 18 กันยาที่จะถึงนี้ครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Caught Stealing คนเดือดขวางทางโจร ภาพยนตร์แนว thriller comedy ผลงานจากค่าย Sony Pictures กับเรื่องราวของอดีตนักเบสบอลที่ต้องเข้าไปพัวพันกับโลกอาชญากรรมใต้ดิน โดย Caught Stealing เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไป 40 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 26.9 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ 80 ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนนะครับ ดูจากรายได้แล้วก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวครับ จะเข้าฉายในบ้านเราวันที่ 18 กันยายนนี้ ส่วนเรื่องนี้สบายหายห่วงไปแล้วนะครับกับ Materialist รักแบบไหนที่ใจตามหา ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้จากค่าย A24 และ Sony Pictures กับเรื่องราวของรักสามเศร้าระหว่างหนึ่งสาวและสองหนุ่ม โดย Materialist เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป 20 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 101.3 ล้านเหรียญ เรื่องนี้พลังนักแสดงกินขาดครับหนังได้กำไรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนเรื่องนี้ท่าทางจะแย่ครับกับ Nobody 2 คนธรรมดานรกเรียกพี่ 2 การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่น thriller จากค่าย Universal Pictures เรื่องราวของอดีตนักฆ่าที่ต้องหวนกลับคืนสู่วงการอีกครั้ง โดย Nobody 2 เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไป 25 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ 38.7 ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ดูแล้วค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับสำหรับ Nobody 2 เพราะว่าสัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มได้แค่เพียง 1 ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Weapons ภาพยนตร์แนว Horror Thriller จากค่าย New Line Cinema และ Warner Brothers กับเรื่องราวของการตามหาเด็กนักเรียนที่หายตัวไป จนนำพาไปสู่ความระทึกขวัญอย่างไม่คาดคิด โดย Weapons เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไป 38 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 259.5 ล้านเหรียญ เรื่องนี้นอกจากจะทำกำไรหายห่วงไปแล้ว ก็น่าจะมีลุ้นรางวัลอีกเพียบเลยละครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Freakier Friday สุขสยองสี่ร่างสลับรุ่น การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แนวคอมเมดี้จากค่ายดิสนีย์เรื่องราวความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับสี่สาวต่างวัยที่ต้องมาสลับร่างกัน โดย Freakier Friday เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไป 42 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 146.2 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็ได้กำไรไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ The Bad Guys 2 วายร้ายพันธุ์ดี 2 การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอนิเมชันแนวแอคชั่นคอมเมดี้จากค่าย DreamWorks และ Universal Pictures กับภารกิจสุดท้ายของเหล่าวายร้ายที่พยายามจะเกษียณ โดย The Bad Guys 2 เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไป 80 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 193.5 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็เพิ่งจะเอาตัวรอดไปได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สัปดาห์นี้ยังเก็บเพิ่มมาได้อีกประมาณ 3 ล้านเหรียญครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังเก็บเพิ่มได้อีกนิดหน่อยครับกับ The Naked Gun มือปราบปืนเปลือย ภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้จากค่าย Paramount Picture กับภารกิจช่วยเหลือโลกของตำรวจรุ่นเก่ากับลีลาสุดกวน โดย The Naked Gun เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไป 42 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 101 ล้านเหรียญ หนังหน้าเรียมเรื่องนี้ไม่เจ๊งนะครับ ได้กำไรเรียบร้อยแล้วครับ ไปลุ้นเรื่องนี้กันต่อครับกับ Demon Slayer Kimetsu no Yaiba The Movie Infinity Castle ดาบพิฆาตอสูรปราสาทไร้ขอบเขต การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอนิเมชันแนวแอคชั่นแฟนตาซีจากค่าย Aniplex ที่จัดจำหน่ายโดยค่าย Sony Picture กับมหาศึกการต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างนักล่าและเหล่าอสูร โดย Demon Slayer ในภาคนี้เข้าฉายในประเทศญี่ปุ่นไปเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้าง และก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 352.9 ล้านเหรียญ ดาบพิฆาตอสูรสัปดาห์นี้ไปเปิดตัวที่อเมริกาเรียบร้อยนะครับทำให้รายได้กระโดดขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Smurf ภาพยนตร์แนวแฟนตาซีคอมเมดี้จากค่าย Paramount Picture กับภารกิจกอบกู้จักรวาลและตามหาป้าป๋าที่ถูกลักพาตัวไป The Smurfs เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป 58 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 118.7 ล้านเหรียญ Smurfs เนี่ยถ้าคิดเฉพาะต้องแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งก็ถือว่าคุ้มทุนนะครับแต่ว่ามันเป็นการคุ้มทุนแบบคาบลูกคาบดอกมากๆครับ ซึ่งรายได้ลักษณะนี้ดูแล้วยังไงก็ไม่น่าได้ไปต่อครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังเก็บเพิ่มได้อีกนิดหน่อยนะครับกับ How to Train Your Dragon อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกร ภาพยนตร์แนวผจญภัยแฟนตาซีจากค่าย Universal Picture ที่สร้างขึ้นจากภาพยนตร์แอนิเมชันของค่าย DreamWorks ในปี 2010 โดย How to Train Your Dragon เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป 150 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 633 ล้านเหรียญ สัปดาห์ล่าสุดยังเก็บเพิ่มมาได้อีกประมาณ 1 ล้านเหรียญนะครับ เรื่องนี้ก็ยังเก็บเพิ่มได้อยู่ครับกับ F1 The Movie ภาพยนตร์แนวสปอร์ตดราม่าจากค่าย Apple Studio และ Warner Brothers ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของ Brad Pitt โดย F1 เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป 200 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 623.2 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็ถือว่าทำรายได้เกินกว่าที่ Apple Studio ตั้งเป้าเอาไว้แล้วครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังเก็บเพิ่มได้อยู่นิดหน่อยครับกับ Jurassic World Rebirth กำเนิดชีวิตใหม่ การกลับมาอีกครั้งของแฟรนไชส์หนังไดโนเสาร์อันดับหนึ่งของโลกจาก Universal Pictures ที่ในภาคนี้กระแสการตอบรับก็ยังดีเช่นเคยครับ โดย Jurassic World Rebirth เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป 180 ล้านเหรียญ ปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 862.1 ล้านเหรียญ หนังได้กำไรหายห่วงไปนานแล้วนะครับ สัปดาห์ล่าสุดยังเก็บเพิ่มมาได้อีกประมาณ 2 ล้านเหรียญครับ เรื่องนี้ก็เช่นกันครับกับ Superman ภาพยนตร์แอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่เรื่องล่าสุดจาก DC Studio และ Warner Brothers ที่เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม โดย Superman ใช้ทุนสร้างไป 225 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 615 ล้านเหรียญ สัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มมาได้อีกประมาณ 1 ล้านเหรียญครับ ไปดูฝั่ง Marvel กันบ้างครับกับ The Fantastic Four First Steps จุดเริ่มต้นปฐมบทใหม่ ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่เรื่องล่าสุดจาก Marvel Studio และ Disney ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม The Fantastic Four ใช้ทุนสร้างไป 200 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 517.2 ล้านเหรียญ สัปดาห์นี้เก็บเพิ่มมาได้อีกประมาณ 5 ล้านเหรียญครับ ไปดูภาพยนตร์ที่มาแรงที่สุดในช่วงนี้กันบ้างครับกับ The Conjuring Last Rites คนเรียกผีพิธีกรรมครั้งสุดท้าย การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แนว Horror Thriller จากค่าย New Line Cinema และ Warner Brothers กับการรับมือกับคดีสุดท้ายที่น่าสยองขวัญของเอ็ดและลอเรน โดย The Conjuring ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 5 กันยายน ใช้ทุนสร้างไป 55 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 332.8 ล้านเหรียญ The Conjuring ภาคนี้มาแรงจริงๆครับ หนังได้กำไรตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เข้าฉาย ตอนนี้ทำสถิติกลายเป็น The Conjuring ภาคที่ทำรายได้สูงที่สุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จากการเข้าฉายเพียงแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้นครับ และมีความเป็นไปได้สูงว่าจะกลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดของแฟรนไชส์ The Conjuring ด้วยนะครับ เพราะว่าสถิติสูงสุดตอนนี้เป็นของ The Nun ในปี 2018 ครับทำไป 366 ล้านเหรียญ ซึ่งก็ห่างกันอยู่แค่นิดเดียวเองครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับ เริ่มจากภาพยนตร์เข้าฉายใหม่เรื่องเวียนว่ายตายเกิด ภาพยนตร์แนว thriller horror เล่าเรื่องราวความระทึกขวัญของลัทธิประหลาด และน้องสาวที่กลับชาติมาเกิด โดยภาพยนตร์นี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 11 กันยายน ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 1 ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องลบหลู่ ภาพยนตร์แนว comedy horror ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 4 กันยายน ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 3 ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่อง Food Truck รักหมูเด้ง ภาพยนตร์แนว comedy ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 4 ล้าน5แสนบาท ภาพยนตร์เรื่องผีใช้ได้ค่ะ ภาพยนตร์แนวดราม่า comedy ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 4 ล้านบาท ปิดท้ายกับภาพยนตร์เรื่องนาครักมากมากมาก ภาพยนตร์แนวโรแมนติก comedy ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 64 ล้านบาท เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 15 กันยายน 2025 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง